มาแล้วครับผมกับ box set โดราเอมอนวางจำหน่ายเพียงแค่ 800 ชุดเท่านั้นครับนี่เจ้าแมวสีฟ้าโดราเอมอนเลยนะครับผมพร้อมกับนี่ประตูไปที่ไหนก็ได้ครับแล้วก็โดราเอมอนในหลายอากัปกิริยา แต่สงสัยว่าไอ้ที่เป็นลักษณะเหมือนหัวมันเผาเนี่ย มันคืออะไรอ่ะในกล่องนะครับผมก็มี Samsung Z Flip 6 ครับ สีฟ้านะฮะมี โดราเอมอน อันนี้เป็น figure นะครับ นี่แล้วก็อันนี้เป็นโดราเอมอน Special Edition Flip Suitcase นะครับ ใต้กล่องน่าจะมีอีกครับ นี่ไงเจอแล้วนะครับ น่าจะมีอีก 2-3 ชิ้นไหมนี่อันนี้ตัวนี้เป็นฐาน อ๋อ นี่เป็นแม่เหล็ก ครับเป็นแม่เหล็กเพื่อเอาไว้แบบเราวางแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่เคลื่อนไม่ล้ม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนี่เป็นฉากหลังครับ มาพร้อมกับของวิเศษโดราเอมอนนะครับ ใครจำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมลองไล่ดูก่อนนะ อันนี้น่าเป็นภูเขาเสียงสะท้อน อันนี้เป็นขนมปังความจำนะครับ ก็คือเขียนสูตรเขียนอะไรที่แบบต้องท่องไปสอบก็กินเข้าไปได้ ปืนลมบาซูก้านะครับผ้าคลุมกาลเวลา อันขาวๆนี่อะไรอ่ะไม่ออก อันนี้น่าเป็นพวกไฟฉายย่อส่วนขยายส่วน อันนี้เหมือนกับเป็นที่วางบนหัวแล้วก็ชี้ๆเหมือนกับสั่งได้ไหมถ้าจำไม่ผิด มีคอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับ อันนี้เป็นขนมดังโงนะครับ เหมือนกับที่เอาไว้ให้สัตว์กินครับ สัตว์ตัวนี้กินเข้าไปก็จะเชื่อมกับเราเหมือนกับตอนโมโมทาโร่มีลิงมีไก่ฟ้าอะไรพวกนี้ อันนี้เป็นสเปรย์ ผมนึกไม่ออกมีสเปรย์อะไรบ้างในโดเรมอน แต่จำได้ว่ามีไอ้สเปรย์ทำให้ต้นก้อนเมฆแข็งอันนึงแหละ ใครนึกอะไรออกบอกด้วย ตัวนี้เป็นกล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า คือถ่ายแล้วก็จะเอาชุดที่แบบเราใส่เหมือนกับตุ๊กตากระดาษ เราใส่ลงไปแล้วก็กดชัตเตอร์ถ่ายรูปแชะมาก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรา กระเป๋าอะไรอ่ะ นึกไม่ออกจริงใครนึกออก เฮ้ยมันคือของพิเศษอะไร เมนมาบอกด้วย อันนี้เป็นหอย คือจำได้แหละว่าสามารถเข้าไปนอนในนั้นได้ แต่ประโยชน์มันคืออะไรเอาไว้อ่านหนังสือเอาไปแบบเหมือนกับอยู่คนเดียวไหมไม่ออกเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกับได้รับการป้องกันนะครับ คนอื่นเขาไม่สามารถเข้าไปเพิ่มได้แล้วเข้าได้คนเดียว อันนี้น่าจะเป็นวงแหวนที่คล้ายๆกับทะลุทุกอย่างไหมแบบไปแปะแล้วก็โดดข้ามทะลุบ้านทะลุกำแพงได้เนาะ หุ่นยนต์ตำรวจเหมือนกับเอากฎอะไรสักอย่างขึ้นมา ถ้าทำผิดกฎหุ่นยนต์ตำรวจก็จะไปจัดการนะครับ อันนี้ถ้าให้เดาอุโมงค์ย่อส่วน ก็คือเดินจากฝั่งนี้เข้าไปแล้วจากฝั่งนี้เป็นตัวเล็กๆนะครับในความจำผมบางคนบอกที่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าเกิดเป็นวัยเดียวกันนะผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นกับของเล่นเหล่านี้นะครับ อันนี้คือไม่มีขายแน่นอน เพราะว่ามาพร้อมกับตัว box set เท่านั้นนะครับผม 800 กล่องแอบไปได้มา 1 อัน เฮ้ยเปิดโหลดครั้งแรกเนี่ยมันมีการดาวน์โหลดคอนเทนต์พิเศษของตัวโดราเอมอนนะครับนี่ครับ อันนี้มีแอนิเมชันบนจอด้านในด้วยไอคอนก็เปลี่ยนครับได้ธีมแบบครบชุดพร้อมกับวอลเปเปอร์นะครับนี่เป็นวอลเปเปอร์ของโดราเอมอน and Friends ครับแล้วก็พวก icon pack นะครับที่ไอคอนหลักๆก็จะเปลี่ยนเป็นดีไซน์ของธีมโดราเอมอนทั้งหมดเลยนะครับชึบตอนพับหน้าจอก็ได้แอนิเมชันเหมือนกัน มีผลิตออกมาทั้งหมดแค่ 800 กล่องนะครับเพราะฉะนั้นตัวเครื่องที่มีธีมโดราเอมอนก็จะมีแค่ 800 เครื่องเท่านั้นนะครับ